สวัสดีค่ะ ทุกท่านทาง YouTube นะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันกับหวานค่ะ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องมาเม้าท์มอยค่ะกำลังสนุกเลยกับเรื่องกระจกสองนครานะคะ มารู้สึกว่ามีสีสันนะคะทำให้รู้สึกกระตือรือร้นในช่วงแบบตั้งแต่ 32 33 34 รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมีความสนุกแล้วก็น่าติดตามค่ะ ก็ในตอนที่ 34 นะคะเรื่องของโบราณกาลที่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทางเผ่าชาวทะเลอย่างปลาฉลามนะคะช่วยยังไงกับ ชาวอินหวงก็คือช่วย หลางการกับช่วยไปเหวยอย่างไรในการที่ขจัดความวุ่นวายบนดินแดนอินหวงแล้วก็มาตั้งคงสางได้นะคะก็คือพระเอกนั่นเอง จักรพรรดิแห่งท้องทะเลนะคะไปเอาฟันนะคะที่ทุกๆ500ปีนะคะท่านมังกรท่านเทพมังกรจะผลัดกระดูกทีหนึ่งแล้วใน500ปีนี้ก็คือกระดูกที่ได้คือฟันค่ะจากนั้นก็ให้ฟันนะคะไปสร้างเป็นอะไรนะกระบี่เบิกฟ้าซึ่งกระบี่เบิกฟ้าสามารถจะปลดปล่อยพลังสองสายที่มันเป็นเหมือนกับถ้าเทียบกันแล้วก็คือเป็นพลังสองสายโบราณนะคะถ้ามันถูกปล่อยพร้อมกันเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไม่ดี ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายในใต้ล่าได้นะคะแต่ทีนี้ณตอนนั้นเนี่ยไปเหวยนะคะซึ่งเป็นจักรพรรดินีก็คือเป็นคู่ครองกันกับ เป็นคู่มั่นคู่หมายอีกนั่นแหละนะคะกับหลางการนี่ก็เลยเอาไปช่วยปราบภัยพิบัติต่างๆนะคะที่ดินแดนอิ่นหวงค่ะแล้วก็ได้เป็นแหวนคนละวงนะคะแหวนฟ้ากับแหวนดินนั่นเองผู้หญิงดินผู้ชายฟ้าค่ะแล้วในตอนที่34พวกเราก็รู้แล้วนะคะว่าประโยคสุดท้ายของคำทำนายซึ่งตรงกันมากๆเลยจากเมื่อ 7,000 ปีก่อนกับที่น่าเฉิงนะคะเป็นคนทำนายก็คือตรงมากๆเลยค่ะก็เอาละค่ะในคำทำนายที่เกี่ยวกับความบาดหมางระหว่างท้องทะเลนะคะระหว่างจักรพรรดิแห่งท้องทะเลไปเหวยแล้วก็จักรพรรดิแห่งดวงดาวหลางอี้เนี่ยเมื่อ 7,000 ปีก่อนถูกเปิดเผยแล้วนะคะซึ่งฮองเฮาไปเหวยก็คือด้วยความที่เคยแบบได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปอยู่ในทะเลมรกตนะคะแปลเป็นไทยปี้หลัวคือมรกตค่ะนี้จักรพรรดิแห่งดารานะคะก็คือเขาก็รักของเขาอ่ะเขารักไปเหวยนะเขาก็เดินทางไปทั่วทิศทั่วแดนเลยนะเพื่อตามหานางค่ะต่อมาเขาก็ไปพบไปเหวยที่นี่แหละนะคะที่ทะเลมรกตนี่แหละซึ่งตอนนั้นไปเหวยได้รับความช่วยเหลือจาก จักรพรรดิแห่งท้องทะเลนะคะแล้วทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนรักกันใช้คำว่าเพื่อนกันละกันสำหรับนางเอกกับพระเอกเมื่อ 7,000 ปีที่แล้วนะคะส่วน เนี่ยจักรพรรดิแห่งดวงดาวนะคะอย่างหลางการอย่างจะเรียกว่าอะไรหลางการหรือหลางอี้ก็หึงหวงมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้พูดอะไรนะตอนนั้นนะคะเพราะว่าทางเผ่าฉลามให้ความช่วยเหลือไงเดี๋ยวให้กระดูกมานะคะกระดูกมังกรมาค่ะ ต่อมาไปเว่ยนะคะกับทางจักรพรรดิแห่งดวงดาวได้รับแหวนแห่งเทพก็คือมีฟ้ากับดินนะคะสวรรค์แล้วก็ปัตตภีจากนั้นเนี่ย จักรพรรดิแห่งดวงดาวเนี่ยรวมเมฆพิฆาตมาไว้ด้วยกันค่ะแล้วก็เล็งนะคะเล็งไอ้กระบี่เบิกฟ้าหรือมีดสังหารไปที่เผ่าฉลามเลยทำให้อาณาจักรไห่นะคะอาณาจักรแห่งท้องทะเลก็พังพินาศไปเลยพวกเราก็เห็นกันแล้วนะคะสังหารถูกสังหารหมดเลยชาวปลาฉลามแล้วก็ที่เหลือก็ถูกจับมาเป็นทาสส่วนเทพมังกรก็ขนาดเตือนแล้วนะคะเตือนจักรพรรดิแห่งท้องทะเลแล้วก็ไม่รอดค่ะเทพมังกรก็ถูกสะกดแล้วก็นำไปจองจำเอาไว้นะคะแล้วทีนี้ไปเว่ยก็ไม่พอใจกับจักรพรรดิแห่งดวงดาวเป็นอย่างมากทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะดังนั้นนางก็เลยถูกสังหารโดยนี่แหละค่ะโดยจักรพรรดิแห่งดาราเนาะพวกเราเห็นแล้วล่ะเห็นละใครถือดาบนะคะนี่ไปเว่ยค่ะกลับชาติมาเกิดนะคะนางกลับชาติมาเกิดกลายเป็นไปวี่ในปัจจุบันซึ่งเป็นการกลับมาที่จักรพรรดิแห่งดวงดาวรอคอยมา 7,000 ปีนะคะเขารอคอยค่ะรอให้ไปเว่ยกลับชาติมาเกิดจุดประสงค์ก็คือรอคอยทำไมก็คือรอคอยเพื่อจะมาแก้แค้นซูหมอแก้แค้นไปอี้แล้วก็เจิ้นหลันนะคะคืออย่างไรเสียเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าเหมือนยุทธภพหรือว่าดินแดนต่างๆมันก็เงียบสงัดมาแล้วเป็นเวลาถึง 7,000 ปีค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับเขาแล้วนะมันก็โอ้โหเป็นการรอคอยที่ทรมานเช่นกันนะคะแล้วร่างก็ค่อยๆแก่ชราลงเช่นกันค่ะนี้ในคำทำนายนะคะเพื่อต่อกรกับสู้หมอเนี่ย จักรพรรดิแห่งดวงดาวก็ได้ส่งอีกคนหนึ่งมาด้วยค่ะคนผู้นี้ก็คือออกเสียงว่าอะไรเนี่ยซูโน่เหรอคะซูโน่หรือว่าซูหนอ <laughs> น้องชายของซูหมอนะคะซูหมอกับซูโน่เนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆนะคะแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันแต่หล่อเนาะซูโน่ก็หล่อมากๆเลยค่ะผิวละเอียดละเอียดนะคะมองไปถึงระดับเซลล์ <laughs> ขาวจั๊วะเลยค่ะเหมือนก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นฝาแฝดของซูหมอเลยนะคะแต่ว่าซูโม่เกิดมาเหมือนกับเกิดมาครั้งนี้คือเขาถูกแบบทำให้ฟื้นคืนชีพมาโดยจักรพรรดิแห่งดวงดาวไงเพราะฉะนั้นก็มาเป็นหมากตัวหนึ่งของจักรพรรดิแห่งดวงดาวแน่นอนนะคะแล้วมาปรากฏตัวขึ้นพวกเราเห็นแล้วว่าเขาต้องการมาแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิแห่งท้องทะเลกับซูหมอพี่ชายของเขานี่แหละค่ะซึ่งทุกคนจำได้ว่าตอนเด็กๆเขาถูกสังหารไปแล้วโดยสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์โบราณนะคะตอนที่เป็นเด็กค่ะ ส่วนตัวของจักรพรรดิแห่งดวงดาวเองทำไมถึงโหดโหดนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะดันถูกควบคุมโดยเทพแห่งการทำลายล้างอีกทีหนึ่ง แล้วเทพแห่งการทำลายล้างเนี่ยก็ได้ล่อลวงนะคะ ล่อลวงเหมือนกับว่า ล่อลวงจักรพรรดิแห่งดวงดาว ซึ่งในจิตใจลึกๆของจักรพรรดิแห่งดวงดาว พวกเขาเกลียดพวกปลาฉลามค่ะ แล้วก็เกลียดจักรพรรดิแห่งท้องทะเลด้วยนะคะ ที่มาแบบแบ่งปันใจของไปเหวยของเขาค่ะ คือเรื่องความรักมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่ชอบพวกฉลาม แล้วก็เลยทำให้เทพแห่งการทำลายล้างมีโอกาสที่จะเข้าควบคุมได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็เลยโอ้โห ก็ต้องฆ่าค่ะ ราชินีที่เขาว่าเขารักเนี่ยแหละนะคะ ราชินีไปเหวยของเขาไป ก็คือตอนนั้นเขาก็ถูกเทพแห่งการทำลายล้างควบคุมร่างกายของเขาทีละก้าวทีละก้าวจนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ แม้แต่ผู้หญิงที่เขารักเขาก็ฆ่าได้ค่ะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพไปเหวยขึ้นมาได้นะคะ เมื่อเขาเกิดความเสียใจเนี่ย แต่มันก็สายเกินไปแล้วไปเหวยค่ะ ราชินีของเขานะคะ ก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะแล้วก็จุดที่ต่างกันระหว่างการตายของไปเหวยกับการตายของ ซูโน่น้องชายของซูหมอนะคะ ก็คือซูโน่นั้นเขาตายตอนเด็กซึ่งเขาไม่ได้อยากตายค่ะ แต่เขาถูกไอสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์โบราณทำร้ายเขาจนตายนะคะ ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับว่าเขาก็ยังตายไม่หมดคือสภาพของร่างกับวิญญาณ ก็เลยทำให้ จักรพรรดิแห่งดวงดาวสามารถที่จะ ทำได้สามารถที่จะช่วยเขาได้นั่นเองค่ะ นี้ส่วนไปเหวยนั้นน่ะนางไม่ต้องการมีชีวิตอยู่นะคะ ก็คือหลังจากที่จักรพรรดิแห่งดวงดาวที่เป็นพระสวามีของนางไปทำลายอาณาจักรปลาฉลามนะคะ แล้วก็แบบฆ่าจักรพรรดิแห่งท้องทะเล แล้วก็นำเทพพระเจ้ามังกรเนี่ยไปผนึกไว้แล้วเนี่ยไปเหวยก็คือรู้สึกโอ้ยโกรธแล้วก็เสียใจกับการกระทำของจักรพรรดิแห่งดวงดาวมากนางก็เลยไม่ต้องการมีชีวิตอยู่แล้วค่ะ แล้วตอนที่นางถูกฆ่าตายนะคะ ก็ยังถูกผนึกวิญญาณไว้ด้วยไปเหวยนางก็เลยรู้สึกท้อแท้กับจักรพรรดิแห่งดวงดาวมาก แล้วก็ตอนที่ถ้าหวานจำไม่ผิดในนิยายต้นฉบับนางตายตาไม่หลับนะคะ ตาของจักรพรรดินีไปเหวยเมื่อ 7,000 ปีที่แล้วนางตายอ่ะตาไม่ปิดค่ะ เพราะนางอ่ะตั้งใจว่านางจะเปิดตาไว้ดูจักรพรรดิแห่งดวงดาวว่าจะตายอย่างไรมีจุดจบอย่างไรนะคะ โอ้แรงอยู่นะคะ การเกลียดชังจักรพรรดิแห่งดวงดาวเช่นนี้ของไปเหวยในชาติที่แล้วมันก็เลยแบบว่าทำให้จักรพรรดิแห่งดวงดาวเนี่ย แม้ว่าจะสามารถที่จะใช้เทพแห่งการทำลายฟื้นคืนชีพให้นางได้แต่เขาก็ไม่กล้าทำค่ะเพราะว่าอย่างไรก็ตามตอนจบก็ต้องฆ่านางอีกครั้งถ้านางฟื้นขึ้นมามิสู้รอให้นางกลับชาติมาเกิดก่อนดีกว่านะคะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ที่ใช้หวานนำเอานิยายต้นฉบับมาวิเคราะห์ในซีรีส์ให้เพื่อนๆได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เหตุผล ต่อมาก็อาจจะเป็นที่ว่าจักรพรรดิดาราต้องการแก้แค้นด้วยละค่ะแก้แค้นไปเว่ยแล้วก็แก้แค้นทางด้านจักรพรรดิแห่งท้องทะเลด้วยนะคะ 7,000 ปีให้หลังก็คือรอค่ะรอก่อนรอให้ไปเว่ยกลับชาติมาเกิดอีกครั้งจากนั้นก็วางแผนนะคะวางแผนอย่างเงี้ยให้มันคล้ายๆกับมันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ 7,000 ปีที่แล้วเลยนะคะเป็นความจิตส่วนตัวอยากจะแก้แค้นสุดๆของจักรพรรดิแห่งดวงดาวซึ่งต้นเหตุคือความหึงนั่นเองค่ะ ความหึงแล้วก็ทุกคนหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเลก็ซูหมอนี่แหละค่ะแล้วก็จักรพรรดิแห่งดวงดาวก็เจิ้นหลันมาเลยนะคะสายตาของเจิ้นหลันคือ เจิงเย่เฉิงนะคะเป็นได้ทั้งพระเอกแล้วก็เป็นได้ทั้งตัวโกงค่ะสายตาแหลมฟิบเลยนะคะคมกริบค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่ได้ดูฉากนี้แล้วนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆในแฟนเพจหรือว่าเพื่อนๆใน YouTube ที่เคยอ่านนิยายต้นฉบับเรียบร้อยแล้วนะคะแบ่งปันกันได้นะคะคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันในคอมเมนต์ค่ะมีความสุขมากๆนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะห่างไกลจากโควิดนะคะไวรัสทั้งหลายไม่เอาเลยค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ episode นี้ไว้พบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ